สวัสดีครับ พบผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ ผมช่างมี่นะครับ ก็จะมา <coughs> ทำคลิปสอน ทำงานนะครับทำงานเลนส์โบราณนะครับ งานเลนส์โบราณนะครับ นะครับ นี่ครับ ผมตัดด้วยเครื่องเลเซอร์มานะครับ แต่ก็ยังมี มุมแหวกมุมเว้าที่จะไม่ค่อยเท่ากันดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เครื่องนะครับ พอตัด ความหนามากๆนะครับ เพราะว่าไอ้ที่ก็ สามห้า ห้ามิลสามมิล สามมิลสองแผ่นก็เก้ามิลเก้ามิล บวกอีกแปดมิลก็สิบเจ็ดมิลนะครับ เพราะว่าเครื่องผมเป็นเครื่องตัวเล็กนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยที่จะ เข้ากันดีนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะมา ไม่ได้ก็คือ งานมือนะครับ ต่อให้มีเครื่องนะครับ ต่อให้มีเครื่องอย่างไรก็ดีอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องกลับมาพื้นฐานงานมือเช่นเดิมนะครับ จะมาดูถูกว่าช่างโบราณช่างอะไรนะครับ งานเลนส์พวกนี้นะครับ คืองานโบราณนะครับ ต้องศึกษาไว้ให้เยอะนะครับ งานโบราณงานมือนะครับ อันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปสอนครับในการ เจียร์การแต่งงานลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาแต่งนะครับ แต่งให้เข้าทรง เหมือนคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ว่าผม ได้สอนทำงานเลนไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแต่งให้ได้ ทรงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปเจียร์นะครับ เพราะว่าตัดด้วยเครื่องมานะครับ เครื่องผม ถ้าให้ดีต้องไม่เกินสิบสองมิลนะครับ เครื่องผม สิบเอ็ดมิลสิบสองมิลสิบมิลนี่ หวังผลได้นะครับ เพราะว่าเครื่องผมมันตัวเล็กนะครับ เครื่องเลเซอร์ตัวเล็กเพียงแค่สี่สิบวัตต์นะครับ แล้วก็อายุเครื่องก็เข้าสี่ปีแล้วนะครับสามปีกว่าเข้าสี่ปีแล้วนะครับสามปีครึ่ง กว่านะครับ ตอนนี้ความที่ว่าจะให้มันเหมือนเครื่องใหม่ก็ จะลำบากนะครับ กำลังไฟก็จะอ่อนลงนะครับกำลังไฟกำลังหลอดก็จะต่ำลง เพราะฉะนั้นต้องอาศัยงานมือช่วยนะครับ ก็จะแต่งรูปนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับคือแต่งเฉพาะด้านข้าง ตรงห่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะเจียลงให้มาถึงที่ แถบสีสามสีนะครับจะว่าเป็นสีน้ำตาลสอง แถบนะครับด้านหน้าด้านหลังแล้วก็มี ตรงกลางนะครับ ถามว่าทำไมถึง ได้แซมเยอะนะครับเพราะว่าที่ผมใช้สามแผ่นก็คือ เป็นลักษณะประมาณว่าให้พ้นจากหน้านะครับ ให้ กระจกนะครับกระจกฝาหน้าไม่โดนจมูกพระนะครับ นะครับหนาหนามากนะครับ สิบกว่ามิลเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆลูบนะครับ อาศัยงานมือนะครับ กลับสู่พื้นฐานงานมือนะครับ งานพวกนี้เป็นงานคลาสสิกนะครับ งานคลาสสิก หนานะครับ แล้วก็ค่อยๆ ตะไบนะครับค่อยๆตะไบไล่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนผมเข้าเครื่องยิงเกียร์อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็ขอตัว แต่งให้เข้าทรงดีก่อนนะครับ อ่าครับตอนนี้นะครับเมื่อเราแต่งนะครับ ได้ทรงอย่างที่เราต้องการแล้วนะครับ ตรงห่วงนี้ไม่ได้แต่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเกียร์นะครับ ผมก็แต่งเฉพาะบริเวณขอบข้างเดียวแล้วก็ขึ้นมาตรงบ่านี้ครับ บ่าตรงนี้นะครับ สไตล์ผมก็คือผมทำเพื่อลดห่วงนะครับเพราะว่าบริเวณด้านบนนี้จะเป็นห่วงพระนะครับ เพราะว่าจะเป็นพระจะเป็นรูปไข่มานะครับเป็นพระรูปทรงรูปไข่มาแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นห่วงพระนะครับ ห่วงที่เราใช้ห้อยนะครับ อันนี้นะครับผมก็เลยทำทรงขึ้นมานะครับ เพื่อให้หลบ ห่วงนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำหน้ากลม นะครับหน้ารูปไข่เพื่อปิดห่วงนะครับก็จะไม่เห็นห่วงนะครับ อันนี้เราก็จะเข้าเครื่องเจียร์นะครับ อ่าครับคราวนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้าเครื่องเจียร์นะครับเครื่องเจียร์ก็เช่นเดิมนะครับคือกระดาษทรายนะครับ ติดใส่กับ ไอ ใบเจียร์ที่ว่าเป็น ใบเจียร์พลอยนะครับ เป็นเหล็กนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเจียร์ดูนะครับเจียร์ให้ดูนะครับว่าเจียร์ลักษณะแบบไหนนะครับ การเจียร์ก็คือการเหมือนเดิมนะครับนำเข้าแล้วก็ นำเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็ ค่อยๆไล่ลงนะครับ เนี่ยครับ ค่อยกินอย่างนี้นะครับ เพราะตัวนี้ขอบจะบางนะครับขอบจะบางไม่ค่อยหนามากเหมือนที่ผมเลื่อนใส่นะครับเพราะว่าผมแต่งออกเยอะนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือเราก็ลูบลงได้นะครับ พอเวลาเราแต่ง ตรงห่วงก็จะเหลืออยู่ที่สีน้ำตาลกับสีขาวนะครับ แล้วอย่างนี้ครับ ที่สำคัญคือด้านข้างนะครับอย่าให้ไปกินเยอะนะครับด้านข้างอย่าให้กินเยอะ ครับ เพราะว่าขอบบางนะครับ จะไม่ค่อยหนาเหมือนที่ว่าผมเลื่อนใส ใน สองคลิป อี พี ที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นงานโบราณนะครับเป็นงานเรียนโบราณ เราจะไปช่วยเจียอีกครั้งนะครับเออเราจะไปช่วยตะไบอีกครั้งนะครับ เพื่อ ไม่ให้มันกินเยอะนะครับ นะครับ ตัวนี้เจียลงมานะครับ ก็จะแทบถึงสีขาวนะครับ นะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งหนึ่งหน้านะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลง ตะไบลงกระดาษทรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับแล้วคราวนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งก็เจียเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ก็จะค่อยๆเกลี่ยลงมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ผมตะไบเก็บงานอีกทีนึงนะครับ ตะไบเก็บงานแล้วก็จะไปปัดเงาให้ดูนะครับ ลักษณะการเกลี่ยงานโบราณแต่งงานโบราณนะครับนี่ครับค่อยๆเกลี่ยลงนะครับ เดี๋ยวดูตอนเกลี่ยเสร็จแล้วไปลงตะไบนะครับ อ่าครับ หลังจากที่เราเกลี่ยนะครับ เราเกลี่ยแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ นะครับทั้งสองหน้านะครับ อันนี้เราก็จะมาเก็บนะครับ เก็บงานด้วยตะไบนะครับ ลบ นะครับค่อยๆลบลงนะครับ ตรงนี้ตรงห่วงครับ ค่อยลูบนะครับค่อยๆลูบลง นิดเดียวนะครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้หนาอยู่นะครับ ขอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับเพราะว่าผมทำขอบไปน้อยนะครับ เพื่อจะไม่ให้เทอะทะนะครับ ก็อย่างนี้นะครับและคราวนี้นะครับ แล้วก็จะมาลง กระดาษทรายนะครับ ลงกระดาษทราย ก็คือไล่จาก สีส้มนะครับ ไล่จากสีส้มแล้วก็ไปสีเหลืองสีเขียวนะครับ อ่ะแต่ผมก็จะขัดนะครับแล้วก็จะลง แล้วผมก็จะไป ลงกระดาษทรายเสร็จแล้วผมก็จะไปเข้าเครื่องขัดนะครับ แล้วผมจะให้ดูตอนที่ทำเสร็จนะครับนะครับจะค่อยขัดไล่นะครับค่อยขัดไล่ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอดูตอนผมขัดเสร็จแล้วก็ เอาเข้าเครื่องนะครับ อ่าครับเสร็จพอเราเข้าไปผัดเงาเสร็จแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับงาน เลนโบราณนะครับงานเลนโบราณนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับ ในช่อง ช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะครับให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เป็นคลิป สอนงานเรียนพระนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ